ที่อยู่ข้างผมตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าคนนี้คือ บอกไว้ก่อนเลย คนนี้คือพระเอก
<laughs>
ของรุ่นนี้นะครับ
นะครับผมสวัสดีครับผมอนุพงษ์บุญอารีชื่อเล่นชื่อเป้งนะครับผมก็ได้รับบทเป็นพระเอกในหนังเรื่องปล้นนะโยมจากค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะครับผม ก็ ยินดีที่รู้จักทุกท่านนะครับผม
และนอกจากปล้นนะโยมแล้วนะครับ ก็ยังมี ในกลุ่มของเพื่อนๆด้วย
อ๋อครับผม
นะครับ รักในตลาดสด
รักในตลาดสดที่เป็นตัวประกอบในฉากหนึ่งของรักในตลาดสดนะครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าและที่จะลืมไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ดวงใจพ่อด้วยครับผมที่ได้รับเกียรติจากครูจุกแล้วก็คุณอาทุกท่านนะครับผมที่ได้เป็น
อ่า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  อ่าอ่าอ่าโอเคโอ้โห
คุณพ่อได้เป็นคุณพ่อนะครับผม
อ่าอ่าอ่า
ก็ได้แสดงได้รับเกียรติแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยครับผม
อืมคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ซีนอารมณ์มากๆอ่ะแล้วก็
ใช่
feedback ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะไปดูว่ามันซีนลงขนาดไหนเนี่ย
ครับ
feedback ดีขนาดไหนเนี่ยตามไปดูที่
ดาราบางกอกฟิล์มครับผม
โอเค ที่ช่องดาราบางกอกฟิล์ม
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพระเอกของเรานะครับ คุณเป้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ